สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็มีข่าวนะคะ บนเว็บไซต์บันเทิงของจีนแบบเว็บไซต์หลักๆ อย่าง sina.com นะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มใหญ่เลยนะคะของทางสื่อจีนแล้วก็สื่อเอเชียด้วยแหละ เพราะว่ามีเรื่องราวของดาราในประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เขาก็ได้พูดถึงนะคะข่าวการเลิกลากับอดีตคนรักนะคะของซุปเปอร์สตาร์ไทยนะคะ เขาใช้คำว่าไทชิงกันเลยทีเดียว ไทชิงน่าจะแปลว่าดาวค้างฟ้านะคะ อย่างคุณอั้มพัชราภาด้วยล่ะค่ะ แล้วก็คือเขารายงานว่านะคะสื่อต่างๆในประเทศไทยนะคะเหล่าเอเจนซี่ต่างๆก็ พยายามที่จะสืบนะคะต้นตอของอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเลิกกัน เพราะว่าก็คบกันมา 5 ปีแล้วนะคะ ความรักนะคะที่ล่มสลายของซูเปอร์สตาร์ไทยนะคะ อย่างคุณอั้มพัชรานี้ก็ข่าวก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการตามรายงานข่าวของสื่อค่ะ ล่าสุดนะคะก็ที่เป็นข่าวกันก็คือ คุณสงกรานต์นะคะ แฟนหนุ่มคนปัจจุบันของนักแสดงสาวที่ชื่อว่าแมทนะคะ ซึ่งสงสัยว่าจะเป็นบุคคลที่ 3 ก็ออกมาชี้แจงว่าแฟนสาวของเขานั้นก็แค่จับมือกับเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ก็หมายความถึงคุณพกนะคะ ว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้มานานแล้วละค่ะ ในงานปาร์ตี้นะคะก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันก็คือพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกันหมายถึงฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิงคือแฟนของคุณสงกรานต์นะคะ คือคุณแมทเนี่ยแหละค่ะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณไฮโซพกนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะทาง ต้นสังกัดของคุณอั้มพัชราภานะคะ อย่างคุณเอสุภชัยค่ะ ก็ยังยอมรับว่าคือคุณแมทกับคุณพกนะคะ ไม่ได้จับมือกันตลอดเวลา แต่ว่าทั้งสองคนก็จับมือกันนั่นแหละระหว่างที่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ คุณเอก็ยอมรับว่าคุณพกก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพกนั้นเลิกลากับคุณอั้มพัชราภาไปแล้ว เพียงแต่ก็แค่คร่ำครวญว่าทุกอย่างเนี่ยมันเร็วเกินไป มันเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอั้มพัชราภาก็ไม่ได้แชร์รูปภาพกับแฟนหนุ่มของเธอก็เรียกว่าไฮโซป๊อกนะคะ <laughs> เขาใช้ POK นะคะ ซึ่งคนไทยก็รู้แหละว่าเขาชื่อพกนะคะไฮโซพก แต่ว่าคนจีนก็ถ้าเกิดแปลมาเป็นจากดิกชันนารีก็ไฮโซป๊อกนะคะ โอ้ไม่เอาไม่เอา อย่าไปพูดค่ะ เดี๋ยวมองเงินในกระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะไปเข้าใจผิดว่าเป็นคนอื่น ก็คือคุณพกนั่นแหละนะคะ ก็คือไม่ได้โพสต์รูปมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วล่ะค่ะก็เลยทำให้ชาวเน็ตนะคะ สงสัยว่าเอ๊ะไม่มีรูปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็แสดงว่าอาจจะแบบว่าเลิกกันไปแล้วนะคะ ข่าวเลิกลากันก็คาดว่าจะเป็นจริงค่ะ ซึ่งสื่อในประเทศไทยก็คาดว่าทั้งสองนั้นได้เลิกกันเนื่องจากว่ามีการแทรกแซงของบุคคลที่ 3 ค่ะ ซึ่งบุคคลที่ 3 ก็เป็นบุคคลชั้นนำในวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาของข่าวนะคะ ที่สื่อบันเทิงจีนเนี่ยได้พูดถึงนะคะ คุณอั้มพัชราภาซึ่งแอดหวานก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะให้คุณอ้ำนะคะ หวานอยู่ทีมเนาะ <laughs> หวานเลือกทีมนะคะ หวานเลือกข้างค่ะ หวานเลือกคุณอ้ำพัชราภานะคะ ก็คือเป็นดาราที่อยู่นะคะ ไทชิงค่ะ ค้างฟ้ามานานแล้วนะคะ สวยเลิศนะคะ รวยค่ะ ก็ สวยเลิศรวยนะคะ แล้วก็โสดให้คนเขางงกันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> รอคนที่ใช่รอของจริงนะคะ อะไรที่มันจะเป็นของเรา มันก็ต้องเป็นของเราค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ จะคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็ดูเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ เกรงใจนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ มีการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ อย่างแรงเลยบนโลกของอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์แล้วกันค่ะ พวกเราต้องระมัดระวังนะคะ หวานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ